สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 284 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็อยู่ในจักรวรรดิต้าอู่แล้วก็ได้รู้เรื่องแล้วนะว่า อัครศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่สิตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนนะได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าอยู่ในดินแดน ที่มีสายฟ้านะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 284 สถานที่คุ้นเคย ดินแดนที่ถูกฟ้าผ่าเหรอ เมื่อมองดูกู้จงและคนอื่นๆจากไปท่าทางเคร่งขรึมก็ปรากฏบนใบหน้าของโจหยวนอย่างไม่คาดคิดเขาพึมพำเบาะแสเกี่ยวกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนที่กู้จงและคนอื่นพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่มันช่างลำบากซะแล้วสิเขาอดไม่ได้จะถอนหายใจเขามีอัคราศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามดังนั้นหากตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนตกอยู่ในมือของผู้อื่นพวกเขานั้นก็จะสามารถตรวจจับการมีอยู่ของอัคราศักดิ์สิทธิ์ในร่างของเขาได้ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนความคิดแรกของพวกเขาก็คือต้องทำให้มันกลับมาเป็นสมบูรณ์ ดังนั้นอัคราศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีอยู่จะต้องถูกตามหาเพื่อนำกลับคืนไปอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของโจหยวนในปัจจุบันเขานั้นจะรับมือกับการดำรงอยู่ระดับนั้นได้อย่างไร กลิ่นหอมหวานลอยฟุ้งมาขณะที่เยาเยาหยุดลงข้างโจหยวน สวรรค์ชางซวนน่าจะกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความตกตะลึงที่การปรากฏของตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเกิดขึ้นนั้นไม่อาจจะจินตนาการได้ไม่ว่าจะเป็นนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นิกายชางซวนหรือนิกายสำคัญอื่นๆทุกคนจะต้องต่อสู้กันด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีอย่างไม่ต้องสงสัยสงครามอาจเกิดขึ้นได้นั้นจะยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้ระหว่างศิษย์ของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และนิกายชางซวนมากมันสามารถทำลายโลกได้อย่างแท้จริงโจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึกเขาเพิ่งจะแก้ปัญหาของจักรวรรดิต้าอู่เสร็จและคิดว่าจะผ่อนคลายสักหน่อยแต่จู่ๆเหตุการณ์ใหญ่โตก็เกิดขึ้นอีกครั้งแน่นอนว่าหากเขาไม่ได้มีอัคราศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเขาก็คงไม่สนใจเรื่องของตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คนที่ระดับอย่างเขาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีคำว่าถ้า จะทำยังไงดีเนี่ยโจหยวนรู้สึกปวดหัว ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องใส่ใจเบาะแสทุกอย่างที่เกี่ยวกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน หากเป็นไปได้ เราควรค้นหาและเอามันมาให้ได้ซะก่อน ข้าอยากให้นิกายชางซวนมีสิ่งนั้นมากกว่าปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เยาเยาขยับริมฝีปากสีแดงของนางและอธิบาย เมื่อผู้นำนิกายเซิ่งหยวนได้รับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไปแล้ว เขาจะกลายเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชางซวน และไม่มีใครในดินแดนนี้หยุดเขาได้ เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจะต้องมาหาโจหยวนอย่างแน่นอน ซึ่งขณะนี้ได้ครอบครองอักขระศักดิ์สิทธิ์ไว้3ชิ้น เมื่อรวมเข้ากับความแค้นบางอย่างที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นั้น ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนยังมีแนวโน้มที่จะใช้โอกาสนี้ในการฆ่าโจหยวน แม้แต่จักรวรรดิต้าโจก็อาจได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน และถ้าหากว่าตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนตกอยู่ในมือของนิกายชางซวน อย่างน้อยโจหยวนก็มีทางถอย แต่การจะหาเบาะแสนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดินแดนที่ถูกฟ้าผ่า ที่ซึ่งฟ้าผ่าเคยเกิดขึ้นมาก่อนเหรอ เบาะแสเหล่านั้นมันกว้างเกินไป ไม่ต้องพูดถึงทวีปอื่นๆ ถึงแม้จะเป็นทวีปช้างหมางก็ตาม ยังมีสถานที่อีกมากมายที่ตรงตามเงื่อนไขนั้น เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกระโดดขึ้นไปและหยุดอยู่ตรงหน้าโจชิง เว่ยชางหลาง ราชาพิษดำและคนอื่นรีบโค้งคำนับโจหยวนด้วยความเคารพ ด้วยสายตาอันน่าเกรงขาม ความตกตะลึงที่โจหยวนบังคับให้ผู้เชี่ยวชาญสภาวะขุมพลังจิตจำนวนมากถอยหนี นั้นมันช่างยิ่งใหญ่เกินไป ควรกล่าวได้ว่า พลังของผู้ที่มีพลังสภาวะขุมพลังจิตนั้น มากเพียงพอจะทำร้ายจักรวรรดิได้ แต่พวกเขาก็ยังแพ้โจหยวน และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย เป็นที่ชัดเจนว่าโจหยวนควบคุมพลังที่น่าสะพรึงกลัวประเภทไหนไว้ ในขณะนี้โจหยวนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวรรดิต้าโจต้องพึ่งพา ตราบใดที่โจหยวนยังอยู่ จักรวรรดิต้าโจก็ยังคงดำรงอยู่ตลอดไป โจชิงจ้องมองใบหน้าอ่อนเยาว์ของโจหยวน อดไม่ได้จะรู้สึกอ่อนไหว ชายหนุ่มที่ออกจากบ้านไปโดยไม่รู้ตัว กลับแข็งแกร่งขึ้นจนตอนนี้ตัวเขาเองก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้แล้ว มันทำให้เขาทั้งพอใจและภาคภูมิใจ หยวนเอ๋อ คนพวกนั้นคงไม่ทำลายล้างทุกหนทุกแห่งเพื่อเป็นการโต้ตอบหรอกใช่หรือไม่ โจชิงเหลือบมองไปในทิศทางที่พวกเขาจากไปและถามด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล จักรวรรดิต้าโจเพิ่งเข้าควบคุมจักรวรรดิต้าอู่และสถานการณ์ก็ยังไม่มั่นคงพอ ดังนั้นหากผู้เชี่ยวชาญพลังสภาวะขุมพลังจิตเหล่านั้น เริ่มบ้าคลั่งขึ้นมาก็จะทำให้เกิดความไม่สงบครั้งใหญ่ พวกเขาไม่มีความกล้าพอหรอก โจหยวนยิ้ม แม้ว่าเขาจะทำร้ายกูจงและคนอื่นๆ แต่พวกเขาก็ควรตระหนักได้เช่นกัน หากพวกเขาตอบโต้แบบไม่เลือกหน้า มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถยุติด้วยแค่ยาแห่งสวรรค์อีกต่อไป เมื่อเห็นท่าทางสงบนิ่งบนใบหน้าโจหยวน โจชิงก็รู้สึกผ่อนคลาย ท่านพ่อ ข้ามีเรื่องนึงอยากจะขอให้ท่านช่วยหน่อย โจหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เรื่องอะไร ไม่ค่อยบ่อยนักที่เจ้าจะขอความช่วยเหลือจากข้า รีบบอกข้ามาเลย เจ้ากำลังกังวลเรื่องอะไร ข้าอยากขอให้ท่านช่วยสืบหาสถานที่ทั้งหมดในทวีปช้างหมาง ในดินแดนที่มีฟ้าผ่าลงมา ดินแดนที่มีฟ้าผ่า โจชิงขมวดคิ้ว มันต้องมีอยู่มากมายแน่ๆ ถึงอย่างไรมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่ได้หายากด้วยเช่นเดียวกัน โจชิงพูดน้ำเสียงทุ่มลึก ข้าจะให้คนไปสืบหาให้ ราชาพิษดำขัดจังหวะขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับรอยยิ้มเอาใจ องค์ชาย หากเป็นสถานที่ที่ฟ้าผ่าลงมา ข้ารู้ดีว่ามีสถานที่หนึ่งที่ควรได้รับการยกย่องว่ามันพิเศษมากเลย ที่ไหนเหรอ ข้าไม่ทราบว่าองค์ชายยังจำสถานที่ที่เราพบกันได้หรือไม่ ราชาพิษดำยิ้ม ดวงตาโจหยวนเปล่งประกายขึ้นในทันที นี่เจ้าหมายถึงทาราทมินเหรอ เมื่อเขาออกจากเมืองหลวงของจักรวรรดิต้าโจ สถานที่แรกที่เขาไปฝึกก็คือเมืองทาราทมินที่อยู่ติดกัน นอกจากนี้เยาเยายังหยุดลงพร้อมกับทุนในอ้อมแขนของเขา โดยมีสีหน้าปาราใจปรากฏขึ้นบนใบหน้า ขณะที่นางเอ่ยกระซิบว่า เจ้าจำนิกายหุ่นเชิดสงครามได้ไหม โจหยวนพยักหน้า เขาจะจำไม่ได้ได้อย่างไร เขาได้พบเงาสีเงินอยู่ที่นั่น แล้วเจ้าจำคำจารึกที่เหลืออยู่ที่เราได้เห็นในพระราชวังใต้ดินของนิกายได้ไหม หัวใจโจหยวนเต้นแรงเมื่อความทรงจำนั้นปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง เราอัจฉริยะผู้ภาคภูมิใจของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของเราได้ตายลงที่นี่ ข้าขอประกาศว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นดินแดนแห่งบาปที่จะต้องได้รับการลงทัณฑ์อันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตทั้งหมดภายในรัศมี 80,000 ลี้จะต้องถูกทำลาย ในจารึกที่เหลืออยู่นั้น เสียงแห่งความโหดร้ายได้นำพาสายฟ้าลงโทษทำลายล้างนิกายทั้งหมดที่อยู่ในทาราทมินสมัยโบราณ ที่นั่นเองที่ทำให้เขาได้ทราบถึงการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งแรก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขายังได้เรียนรู้จากหนังสือโบราณจากนิกายชางซวน ว่าในสมัยโบราณ สวรรค์ชางซวนส่วนใหญ่ อยู่ภายใต้การควบคุมของเผ่าศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากเกิดความขัดแย้งมากมาย ปรมาจารย์ชางซวนได้ยืนหยัดและสร้างตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนขึ้น ในที่สุดก็ได้กลายเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชางซวน ดังนั้นเผ่าศักดิ์สิทธิ์จึงต้องถอนตัวออกจากสวรรค์ชางซวน และการลงทัณฑ์ด้วยสายฟ้าแห่งการทำลายล้างในทาราทมิน น่าจะเกิดขึ้นก่อนที่ปรมาจารย์ชางซวนจะได้รับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนมา ดังนั้นดินแดนแห่งบาปนั้นก็อาจถือได้ว่าเป็นดินแดนที่ฟ้าผ่าลงมา ดวงตาที่สดใสและแจ่มใสของเยาเยาหันไปที่โจหยวน ที่นั่นก็เป็นสถานที่ลึกลับมากจริงๆนั่นละโจหยวนพยักหน้า มันลึกลับมากจริงๆ นั่นคือสถานที่ที่เผ่าศักดิ์สิทธิ์ปกครอง และโดยปกติแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมักจะกลัวสถานที่ดังกล่าว มันเป็นจุดบอดของหลายๆ คนที่ไม่ได้นึกถึง และเมื่อปรมาจารย์ชางซวนตาย เขาจะซ่อนตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนไว้ในดินแดนที่เรียกว่าดินแดนแห่งบาปโดยตั้งใจหรือไม่ ด้วยความคิดนี้หัวใจโจหยวนก็เริ่มเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มีอยู่ที่นั่นจริงๆ ดวงตาโจหยวนสบกับดวงตาของเยาเยาสังเกตเห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกัน ดูเหมือนว่าเราต้องไปตรวจสอบทาราทมินอีกครั้งแล้ว สิ่งนี้ทำให้โจหยวนรู้สึกอ่อนไหว ทาราทมินเป็นจุดหมายปลายทางแรกของเขาหลังจากออกจากจักรวรรดิต้าโจ เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากผ่านไปหลายปี เขาจะกลับไปยังสถานที่ที่คุ้นเคยนี้อีกครั้ง ชายแดนจักรวรรดิต้าโจ ทาราทมิน บนยอดเขาโจหยวนและเยาเยามองลงมายังดินแดนที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วน แม้จะผ่านมาหลายปี ความปั่นป่วนก็ไม่เคยหยุดนิ่ง แม้ว่าราชาพิษดำจะถูกปราบไปแล้วก็ตาม ผู้กระทำความชั่วจากหลากหลายที่ต่างซ่อนตัวอยู่ในทาราทมิน เพราะพวกเขาถูกตามล่ามาจากที่อื่นๆ นี่เป็นสถานที่ซึ่งความชั่วร้ายได้รับการคุ้มครอง และการกระทำผิดได้รับการยอมรับ เป็นสถานที่ที่มีกลิ่นคาวเลือดตลอดเวลา แม้ว่าจะมีกลุ่มต่างๆ มากมายซ่อนตัวอยู่ในทาราทมิน แต่ก็ไม่มีกลุ่มใดกล้าที่จะละเมิดพรมแดนของจักรวรรดิต้าโจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนจากการเห็นราชาพิษดำถูกปราบลง เมื่อจักรวรรดิต้าโจได้รับชัยชนะเหนือจักรวรรดิต้าอู กลุ่มต่างๆของทาราทมินก็ยิ่งหวาดกลัวไม่กล้าจะก่อปัญหา พลังงานเหล่านี้มันช่างน่ากลัวนัก โจหยวนมีสีหน้าเคร่งขรึม เมื่อคิดว่าความผันผวนของพลังงานเหล่านี้จะยังคงอยู่ต่อไปอีกหลายปี หากการคาดเดาของเขาถูกต้อง เป็นไปได้มากว่ามันเกิดจากการลงโทษด้วยสายฟ้า ตอนที่เขามาที่ทาราทมินครั้งแรก เขายังไม่ถึงขั้นสภาวะหล่อเลี้ยงพลังด้วยซ้ำจึงไม่สามารถตรวจจับพลังงานเหล่านี้ได้ แต่ตอนนี้เขาไปถึงขั้นสภาวะขุมพลังจิตแล้ว เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่หลงเหลือได้อย่างชัดเจน ว่ากันว่าทาราทมินนั้นกว้างใหญ่ไพศาลและทอดยาวจากส่วนเหนือของทวีปช้างหมาไปจนถึงขอบทวีปเลย มีเพียงพื้นที่รอบนอกสุดของทาราทมินเท่านั้นที่มีผู้อาศัยอยู่ ในขณะที่พื้นที่ใจกลางนั้นเต็มไปด้วยสายฟ้าฟาดที่หลงเหลือ เป็นสถานที่ที่คนธรรมดาไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ โจหยวนจ้องมองไปยังส่วนลึกของทาราทมิน คราวนี้เราคงต้องไปผจญภัยยังส่วนลึกที่สุดแล้ว เมื่ออุ้มทุนทุนเอาไว้ เยาเยาก็มองไปที่ข้างหน้ารู้สึกคิดถึงขึ้นมา ที่แห่งนั้นมีเงาสีเงิน โจหยวนพยักหน้า แต่น่าเสียดายที่เงาสีเงินไม่สามารถตามการฝึกของข้าได้ทัน หลังจากที่ถึงขั้นสภาวะขุมพลังจิตแล้ว เงาสีเงินก็ไม่สามารถเพิ่มพลังได้อย่างมหาศาลเหมือนที่เคยเป็น นั่นเป็นเพราะว่าเงาสีเงินสามารถเข้าถึงได้เพียงแค่ระดับสภาวะขุมพลังจิตเท่านั้น เยาเยาลูบขนนุ่มๆของทุนทุนขณะที่ริมฝีปากสีแดงของนางโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม แต่เจ้าก็ไม่ควรประเมินเงาสีเงินต่ำไป มันเป็นหนึ่งในผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนิกายหุ่นเชิดสงคราม ข้าเคยพูดไปแล้วว่ามันสามารถพัฒนาได้ แต่เจ้าก็ศึกษาเรื่องนี้มานานหลายปีแล้ว ยังคงไม่สามารถค้นพบวิธีที่จะทำให้มันพัฒนาได้เลย โจหยวนพึมพำใบหน้าที่สวยงามและขาวผ่องของเยาเยาแดงก่ำผิดปกติ นางกัดฟันแน่นและจ้องไปที่โจหยวน เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะทำได้ทุกอย่าง นางรู้สึกหงุดหงิดและอับอายเล็กน้อย เพราะนางแสดงภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบมาโดยตลอดหลายปี และดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่นางทำไม่ได้ แต่สำหรับเงาสีเงินซึ่งเป็นผลผลิตทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนิกายโบราณ แม้ว่านางจะก้าวหน้ามาบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ แต่นางก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าจะทำให้มันพัฒนาได้อย่างไร เมื่อเห็นความหงุดหงิดที่หาได้ยากของเยาเยาเปลี่ยนเป็นความโกรธ โจหยวนก็จ้องมองนางอย่างมึนงง ในขณะนี้นางช่างสวยเกินไปแล้ว ผ่านไปอีกพักหนึ่งเขาจึงฟื้นคืนสติขึ้นมาและพูดมาว่า สวยเหลือเกิน เขารู้ว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่โชคดีได้เห็นเยาเยาอยู่ในสภาพเช่นนี้ เยาเยาหันไปมองโจหยวน หวีผมสีดำเส้นเล็กของนางและพูดอย่างฉับไว นี่เจ้าจะไปหรือไม่ไป ไปไป ไปกันเถอะ โจหยวนหัวเราะคิกคักขณะที่พลังหยวนสีทองพัดพาเสื้อคลุมของเขาออกผ้าคลุมของเขากลิ้งไปมาบนตัวของเยาเยาก่อนจะเปลี่ยนเป็นลำแสงสีทอง พุ่งไปยังส่วนลึกของทาราธมิน มนุษย์สองคนและสัตว์อสูรหนึ่งตัวเดินทางผ่านขอบเขตทาราธมินเป็นเวลา2ชั่วยาม เมื่อพวกเขาก้าวลึกเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆที่จะพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิต แผ่นดินทั้งหมดกลายเป็นที่รกร้าง ไร้ชีวิตชีวา สายฟ้าฟาดลงมาเหมือนจะทำลายความมีชีวิตชีวาบนพื้นดิน ไม่หลงเหลือสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เลย แม้จะผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตาม เมื่อวันสิ้นสุดลง โจหยวนและคนอื่นๆก็ไม่สามารถพบสิ่งมีชีวิตใดๆได้ นอกจากนี้พวกเขายังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแห่งการทำลายล้างอันรุนแรง เมื่อเข้ามาลึกขึ้น บรรยากาศดังกล่าวก็ยิ่งรุนแรงยิ่งกว่าบริเวณภายนอกหลายเท่า และดูเหมือนว่ามันจะมีพลังที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งบ้าคลั่งได้ทีละน้อย โชคดีที่ทั้งโจหยวนและเยาเยาไม่ได้อ่อนแอ สามารถป้องกันตนเองด้วยพลังหยวนได้ ป้องกันไม่ให้บรรยากาศโดยรอบส่งผลกระทบต่อจิตใจพวกเขา เมื่อยามค่ำคืนมาเยือน เสียงฟ้าร้องอันดังสนั่นก็ดังมาจากท้องฟ้าของทาราธมิน บนท้องฟ้าที่มืดมิดที่ไม่สามารถมองเห็นเมฆได้แม้แต่ก้อนเดียว ได้ยินแต่เสียงคำรามดังไม่หยุดหย่อน ราวกับว่ามันมาจากยุคโบราณ เสียงฟ้าร้องอันบ้าคลั่งดังขึ้น ใบหน้าโจหยวนเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม บรรยากาศในยามค่ำคืนทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว โจหยวนไม่กล้าจะเสี่ยงไปในตอนกลางคืนอีกต่อไป เขาได้ค้นพบถ้ำภูเขาสำหรับให้พวกเขาพักผ่อน โจหยวนได้ปิดผนึกปากถ้ำก่อนจะตั้งอาคาราหยวนป้องกัน โดยวิธีนี้เท่านั้นจะทำให้พวกเขาสามารถต้านทานบรรยากาศที่รุกรานจิตใจได้ เมื่อได้สัมผัสกับฟ้าร้องในยามค่ำคืน โจหยวนก็เริ่มมีความหวาดกลัวทาราธมินมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากใช้เวลาทั้งคืนในถ้ำโจหยวนก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง พวกเขาสำรวจบริเวณที่ลึกลงไปของทาราธมินอย่างระมัดระวัง 3 วันต่อมา บนยอดเขาที่แห้งแล้งในความลึกของทาราธมิน โจหยวนเจ้ามองไปยังดินแดนที่ไร้ชีวิตชีวาเบื้องหน้าด้วยความหงุดหงิด พวกเขานั้นไม่มีความก้าวหน้าใดๆเลย ส่วนลึกของทาราธมินเป็นดินแดนที่ตายไปแล้ว ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะหาเบาะแสเกี่ยวกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ช้างซวน โจหยวนขมวดคิ้ว ยิ้มให้กับเยาเยา เยาเยาขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่นางจะมอง แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรพิเศษในทาราธมิน ยกเว้นความเงียบราวกับความตายนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผิดปกติก็คือ นางหันไปหาโจหยวนและกล่าวว่า อาจจะเป็นเสียงฟ้าร้องตอนกลางคืน คิ้วโจหยวนขมวดเข้าหากันอีกครั้ง สายตาของเขาเลื่อนลอยไปในความคิด ฟ้าร้องในตอนกลางคืนนั้นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่สามารถรุกรานจิตใจของใครคนใดคนหนึ่งทำให้คนใดคนนั้นบ้าคลั่งไปได้เลย พวกเขาใช้เวลาทั้งคืนซ่อนตัวอยู่ในภูเขาเพื่อป้องกันตนเองจากฟ้าร้องในค่ำคืน ท้องฟ้ามืดมิดและน่ากลัวมากเช่นเดียวกัน ถ้าพวกเขาต้องการค้นพบความลับของมัน พวกเขาจะต้องออกค้นหาในความมืด ดวงตาโจหยวนฉายแววแห่งความคิด ชั่วพริบตาต่อมาเขาก็ละทิ้งความรังเลใจและกัดฟันแน่น ถ้างั้นคืนนี้ข้าจะไม่ซ่อนตัว มาดูกันว่าเราจะได้เห็นอะไรจากฟ้าร้องในยามค่ำคืนบ้าง เยาเยาพยักหน้า พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลองสิ่งนี้ โจหยวนนั่งลงและมองดูพระอาทิตย์ตกดิน เวลาคล้อยผ่านอย่างรวดเร็ว เมื่อดวงอาทิตย์ตกดินและท้องฟ้ามืดลง โจหยวนได้ยินเสียงฟ้าร้องแปลกประหลาดอีกครั้ง เปรี้ยง ฟ้าร้องดังก้องไปทั่วผืนดิน เหมือนสัตว์อสูรที่บ้าคลั่งกำลังทำลายล้าง พลังหยวนสีทองแผ่กระจายอยู่รอบตัวโจหยวนทั้นสั่นไหวอย่างรุนแรง พลังนี้ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักในการป้องกันผลกระทบของสายฟ้า โจหยวนเริ่มสัมผัสได้ถึงความบ้าคลั่งที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีแดงก่ำ หายใจลำบากขึ้น มีแรงกระตุ้นเกิดขึ้นในตัว สายฟ้าราตรีสามารถทะลุทะลวงพลังหยวน และส่งผลต่อจิตวิญญาณได้จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยพลังจิตวิญญาณ เสียงอันชัดเจนดังขึ้นข้างๆ นั่นก็คือเสียงของเยาเยา โจหยวนสูดหายใจเข้าลึก ระงับอารมณ์รู้สึกหงุดหงิดเอาไว้ขณะที่เขาหลับตา แสงจิตวิญญาณเริ่มสั่นไหวระหว่างคิ้ว เคล็ดตึกตองจิตสับสน จิตสำนึกของโจหยวนตกอยู่ในอาเขตแห่งความปั่นป่วน หินโบราณคล้อยลงมาอย่างช้าๆ พร้อมกับพลังโบราณเพื่อต่อสู้กับสายฟ้ายามค่ำคืนนั้น ทั้งสองต่อต้านกัน หลังจากนั้นไม่นาน หินโบราณก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ ครอบงำสายฟ้าไป ความรู้สึกหงุดหงิดบ้าคลั่งในใจค่อยๆ จางหาย ดวงตาโจหยวนเบิกกว้างและกลับมาสดใสอีกครั้ง เขาจ้องมองไปในความมืด ฟ้าร้องในยามค่ำคืนยังคงดังก้องเบาๆ แต่เมื่อฟังดีๆแล้ว พบว่ามันไม่ได้ไกลเหมือนเมื่อก่อน เจ้าได้ยินอะไรไหมเยาเยาถาม โจหยวนเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าแปลกๆขณะที่เขาอุทานว่า ฟ้าร้องนี่มัน ดูเหมือนว่าข้าจะพบที่มาของมันแล้ว เมื่อเขาได้ลดผลกระทบจากฟ้าร้องลง ในที่สุดเขาก็สามารถแยกแยะที่มาของมันได้ ไปกันเถอะ เขาคำรามขณะที่เหาะไปที่มาของเสียงฟ้าร้อง ทั้งสองออกเดินทางข้ามความมืดไป ดูเหมือนว่าที่มาของเสียงฟ้าร้องจะไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้เท่าไหร่ทำให้โจหยวนและเยาเยาตามหามันได้ยาก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ในตัวเยาเยาเองก็ไม่เป็นไร แต่มีแค่โจหยวนที่เริ่มรู้สึกเจ็บแป๊บระหว่างคิ้ว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของเขาใกล้จะหมดลง โชคดีที่การติดตามของพวกเขาสิ้นสุดลงพอดี โจหยวนและเยาเยาหยุดลงบนก้อนหินรูปร่างแปลกประหลาดขนาดใหญ่ และได้สำรวจพื้นที่โดยรอบ มันมืดสนิทแม้แต่พื้นดินก็ยังเป็นสีดำเหมือนดังมหาสมุทรสีดำ โจหยวนจ้องมองพื้นตรงหน้าด้วยการโบกแขนเสื้อลำแสงพลังหยวนสีทองก็พุ่งออกมากระทบกับพื้น ตึม พลังหยวนปะทะขณะที่พื้นดินสั่นไหวอย่างรุนแรง พื้นดินเริ่มพังทลาย เสาแสงแวววาวโผล่มาจากส่วนลึก มีเสียงฟ้าร้องที่ดูเหมือนจะดังก้องไปทั่วทั้งโลก โจหยวนตกตะลึงเมื่อเห็นพื้นดินถล่มลงมาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ เห็นสายฟ้านับไม่ถ้วนแวบวับอยู่ในหลุมลึกนั้น ซึ่งดูเหมือนเป็นแอ่งสายฟ้าที่ไม่มีก้นบึ้ง เสียงฟ้าร้องคำรามแม้แต่เสียงอันเบาที่สุดยังทำให้หนังศีรษะของโจหยวนด้านชาไปหมด เขารู้สึกถึงพลังทำลายล้าง มันคือพลังที่หลงเหลืออยู่จากการลงโทษด้วยสายฟ้าเมื่อครั้งนั้นเหรอ พวกมันรวมตัวกันอยู่ที่นี่ น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตในทาราทมิน แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม พวกมันนั้นกำลังทำลายพลังชีวิตของผืนดินนี้ เยาเยาพูดช้าๆขณะที่นางจ้องมองไปที่หลุมสายฟ้า โจหยวนไม่ตอบสนอง อยู่ๆร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านอย่างกระทันหัน ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด เป็นอะไร เยาเยาถาม โจหยวนกระพริบตา อักขระศักดิ์สิทธิ์ในส่วนลึกของดวงตาของเขาก็หมุนอย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่าพยายามเผาดวงตาของเขา เขาเหยียดมือออกไป มองเห็นอักขระศักดิ์สิทธิ์ปฐพีดันออกมาจากเนื้อทำให้เลือดไหลออกมา ในที่กักเก็บพลัง อักขระศักดิ์สิทธิ์สวรรค์ลงทัณฑ์ก็เริ่มส่งเสียงร้องอย่างรุนแรง ความตกตะลึงปรากฏเหมือนดังคลื่นยักษ์บนใบหน้าของโจหยวน เขาจ้องไปที่เยาเยา เสียงแหบพร่าของเขาสั่นเทา อักขระศักดิ์สิทธิ์กำลังเกิดปฏิกิริยา เยาเยาสูดหายใจเข้าลึก พวกเขานั้นพบที่ตั้งของตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนแล้วอย่างนั้นเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 284 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกำลังตื่นเต้นเลยนะ ผจญภัยดีเหลือเกินเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ